สวัสดีค่ะ นักเรียนและผู้ปกครองชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ ก็สวัสดีกันเป็นครั้งที่สองนะคะสำหรับวันนี้วันพุธนะคะที่สองกุมภาพันธ์เราก็จะเจอกันสองครั้งค่ะ ในวิชาภาษาไทยและวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็เป็นวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะอ่ะวิชาหน้าที่พลเมืองเรายังก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าหน่วยสุดท้ายนะคะ เรื่องของความมีระเบียบวินัยนั่นเองนะคะอ่ะซึ่งที่ผ่านมานะคะคุณครูก็ได้ให้เราได้ดูนะคะในเรื่องของระเบียบวินัยนะคะหลายๆรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นนิทานละครสั้นนะคะ สอนใจอะไรต่างๆไปแล้วนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมีเพลงนะคะเพลงที่เกี่ยวกับ ระเบียบวินัยมาให้พวกเราได้ฟังกันนะคะแต่เชื่อว่านักเรียนทุกคนคงจะเคยได้ฟังเพลงนี้แล้วนะคะซึ่งเมื่อตอนที่เราอยู่ที่โรงเรียนนะคะโรงเรียนเราเปิดเรียนแบบปกติตอนที่ยังไม่มีสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะเราจะได้ยินเพลงนี้เกือบทุกวันเลยนะคะอ่าไม่ทราบว่าเอ่อจำได้จำได้เนี่ยหรือเปล่านะคะหรือว่าคิดออกไหมว่าเพลงอะไรที่เราเคยฟังเกี่ยวกับระเบียบวินัยนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปฟังพร้อมๆกันแล้วนักเรียนจะอ๋อเลยเพราะว่าเราเคยได้ฟังกันมาแล้วนะคะอ่ะแต่การฟังเพลงในวันนี้นะคะอ่าจะให้นักเรียนฟังแล้วก็ให้นักเรียนได้จดเนื้อเพลงด้วยนะคะให้นักเรียนจดเนื้อเพลงเพลงนี้นะคะซึ่งเนื้อเพลงที่คุณครูให้นักเรียนฟังเนี่ยมันก็จะมีอ่าคำเนื้อเพลงเนี่ยอยู่ข้างล่างด้วยนะคะให้เราเนี่ยจดเนื้อเพลงนะคะลงในสมุดด้วยนะคะถ้าฟังรอบเดียวเนี่ยจดไม่ทันเราก็สามารถเปิดนะคะย้อนฟังนะคะ ได้หลายๆรอบเลยนะคะจดเนื้อหาของเพลงและให้สรุปนะคะจดเนื้อเพลงแล้วนะคะหนึ่งจดเนื้อเพลงและก็สรุปเนื้อหาของเพลงเพลงเพลงนี้นะคะลงในสมุดด้วยนะคะอ่ะซึ่งเพลงเพลงนี้นะคะชื่อว่าเพลงเด็กดีมีวินัยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงแล้วก็ดูพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าเพลงเด็กดีมีวินัยนะคะ อ่าฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เด็กดีต้องมีวินัยจำเอาไว้ เด็กดีต้องมีวินัยจำให้ดี ผู้ใหญ่ก็จะชื่นชม ให้เราได้ยิ้มทุกที ปลื้มทุกที จดจำไปเลยจากนี้ต้องมีวินัย ถึงแม้ในวันนี้เราจะยังไม่เป็นผู้ใหญ่ ยังคงเป็นแค่นักเรียนแต่ก็เรียนยังตั้งใจ ตั้งใจจะเป็นเด็กดี ของใครๆ ครูเคยบอกเราไว้เด็กที่ดีต้องมีวินัย เมื่อเราเติบโตขึ้นมาก็จะพาประเทศไทยให้ก้าวไปไกลกว่าเดิม แม้บางครั้งบางคราวไม่อาจทำได้ตามใจเราเท่าไรแต่อยังน้อยก็ได้ทำให้ทุกคนได้มั่นใจ ว่าเรานั้นเป็นเด็กดี เด็กดีต้องมีวินัยจำเอาไว้ เด็กดีต้องมีวินัยจำให้ดี ผู้ใหญ่ก็จะชื่นชม ให้เราได้ยิ้มทุกที ปลื้มทุกที จะจำเป็นเลยจากนี้ต้องมีวินัย แม้ว่าในวันนี้มองทางไหนก็ดูวุ่นวาย ทุกคนต่างทะเลาะกันเด็กอย่างฉันไม่เข้าใจเมื่อไรจะพอสักที นะผู้ใหญ่ ครูเคยบอกเราไว้หากทุกคนนั้นมีวินัย และซื่อสัตย์สามัคคีรู้หน้าที่ประเทศไทยต้องไปได้ไกลกว่านี้ แม้บางครั้งบางคราวไม่อาจทำได้ตามใจเราเท่าไรแต่อยังน้อยก็ได้ทำให้ทุกคนได้มั่นใจ ว่าเรานั้นเป็นเด็กดี เด็กดีต้องมีวินัยจำเอาไว้ เด็กดีต้องมีวินัยจำให้ดี ผู้ใหญ่ก็จะชื่นชม ให้เราได้ยิ้มทุกที ปลื้มทุกที จะจำเป็นเลยจากนี้ต้องมีวินัย มีวินัย ถ้าทุกคน วัน นี้ มีวินัยสังคมคงสดใส ขึ้นทุกวันร่วมมือกันวันนี้ ด้วยมือเธอและฉัน จะทำวันนั้นให้กลับมาดีอีกครั้งทุกคนวันนี้ มีวินัยสังคมคงสดใส ขึ้นทุกวันร่วมมือกันวันนี้ ด้วยมือเธอและฉัน จะทำวันนั้นให้กลับมาดีอีกครั้ง เด็กดีต้องมีวินัยจำไม่ดี ผู้ใหญ่ก็จะชื่นชม ให้เราได้ยิ้มทุกที ปลื้มทุกที จะจำไปเลยจากนี้ต้องมีวินัย
อ่าก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงเด็กดีมีวินัยพอได้ฟังแล้วอ๋อเลยใช่ไหมคะอ่านักเรียนได้ฟังอยู่ทุกวันค่ะตอนที่โรงเรียนเราเปิดเรียนปกตินะคะ อ่ะทีนี้งานนะคะวันนี้ที่คุณครูบอกไปตั้งแต่ตอนแรกสองอย่างค่ะนักเรียนสองอย่างเมื่อฟังเพลงนี้แล้วให้ทำสองอย่างนะคะก็คือหนึ่งจดเนื้อเพลงนะคะเนื้อเพลงเพลงชื่อว่าเด็กดีมีวินัยนะคะให้นักเรียนจดเนื้อเพลงดูจากนะคะอ่าเนื้อเพลงเนี่ยจะขึ้นอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะในแต่ละตอนในแต่ละวรรคเนี่ยก็จะมีเนื้อเพลงอยู่นักเรียนจดเนื้อเพลงทั้งหมดลงไปในสมุดนะคะวิชาหน้าที่พลเมืองและสองก็คือจะมีคะสรุปเนื้อหาของเพลงเพลงนี้ค่ะอ่าพอจดเนื้อเพลงเสร็จนักเรียนอ่านเนื้อเพลงนั้นอีกครั้งหนึ่งและก็ให้สรุปเนื้อหาเป็นภาษาและสำนวนความเข้าใจของเราเองด้วยนะคะว่าเพลงนี้เด็กดีมีวินัยนะคะมีเนื้อหาข้อคิดเตือนใจเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับวินัยอย่างไรบ้างนะคะสรุปสั้นๆนะคะอ่ะ คิดว่านักเรียนคงทำได้ไม่ยากนะคะ แต่ฟังรอบเดียวและก็ดูรอบเดียวเนี่ยเราไม่สามารถจดเนื้อเพลงได้นะคะนักเรียน นักเรียนต้องนะคะเปิดฟังหลายๆครั้งนะคะ แล้วแต่ค่ะบางคนอาจจะฟังสองครั้งสามครั้งก็จดเสร็จแล้วนะคะ ก็อันนี้แล้วแต่นะคะ แต่ละคนก็ความสามารถความถนัดไม่เหมือนกันนะคะอ่ะ ก็นะคะสำหรับงานของวิชาหน้าที่พลเมืองในวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เมื่อทำเสร็จก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งมาในกลุ่มไลน์นะคะ วิชาภาษาไทยและหน้าที่พลเมืองเหมือนทุกครั้งที่เราทำมาด้วยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอการสอนเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้นักเรียนและผู้ปกครองทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เจอกันใหม่ในคลิปการสอนในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ